ผมเจอยูนะอีกอะ ยูนะนี่คือแบบเจอตาที่3ติดต่อกันเอาไฮกาว How did you know I shot you last week โอเคเขาบอกอาทิตย์แล้วกูยิงมึงอะโอเค ผมเนี่ยโอเคเลยว่ะแบนแคปเหรอ แคป เมลูซี แบนไปหนึ่งจังหวะ ทุกคนลองอ่านชื่อนี้ดิ
เราต้องเตียนมินอย่างดูเดือด
ไมเบเจฮีคือชื่อคนเกาหลีแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยว่ะ ยิงเข้าหำไปทีน้องเผาบอกเลยมีจุกอะมีจุก
One yellow stairs.
ทิ้งบอมไม่กูด้วย
อ่ะมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ มีวิจิวนะ
โอ้ timing กลางมึงวิ่งผ่านไป ออซี่ตรงกลาง hallway ตู้น้ำข้างบนอ่ะ
นี่แน่ โอ้วะ มาเบจฮีวะ มาเบจฮี ยูสไปรัลเพื่อนบอก ไอ้โคตรเจ็บสัสๆ
เหี้ยทำไม FPS มัน drop ขนาดวะ พี่จิวอยู่ตู้น้ำแน่ๆเดี๋ยวยิงเมาให้
ต้นน้ำในไปเหรอ
ไปละไปละ
ไปแล้วสไปรัลสไปรัลสไปรัล
บันไดวีซ่าเคลียร์
อ้าวไม่ม
ตัวล้มตัวนึง
ี sorry nothing nothing
Yeah.
Behind the bomb.
วีซ่า โดนวีซ่าเหรอ ตัวล้มตัว
One consul. Closet.
แล้วก็ตัวล้ม แต่ท่านมาไป connect ละ connect
I push clear.
ดึงได้ น่าใต้เตียง
Oh my god
One below.
กูโดน spot
มีตัวเอโคเลย
Sorry I was spotted. Oh my god. Sledge หรือ Buck อะดีทั้งคู่นะ มันแล้วแต่ห้อง แต่ถ้าเขาหยิบ Stat Castle มีโล่ให้ทำลายอย่างเงี้ย Sledge ก็จะจอบไอจอบทุย ตอบโจทย์กว่าเพราะมี nade นะครับ แล้วก็ทุบ Castle ได้ทีเดียวเลยนะครับ ทุบ barbed wire ก็ทีเดียว แต่บัมก็จะดีตรงขุดไวกว่านะครับขุดแล้วมันก็ยิงได้เลย
7, 2.
เมื่อกี้ผมเสีย เอ้ยผมเซ็งอย่างนึงตรงที่ว่า มันเปลี่ยนแม็กช้าโคตรๆใช้เวลาเปลี่ยนนานมาก One piano, one piano.
อยู่ปะ
ด็อก ล่าสุดอยู่ แต่มีคุณให้หน่อยตรงนี้แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
โอเคขุดหลังรถให้หน่อยหลังรถหลังรถ
หลังเสาน่าจะตัว
Mira open.
In their tongue is Dovahkiin.
มึงแตกสักทีดิ
เอ้าโห โดนทุกทางเลย ที่โดนเฮียแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะ ก็ได้อยู่นะ เฮ้ย เอาว่ะ
เอ๊ะทำไมสายดิ
<laughs> เต็มแน่เลยเมื่อกี้
What's the bomb?
On the hash, on the hash, hand lobby, yeah. I think they don't know the first drop. Sorry, my bad. <laughs>
All good.
Oh my fucking god. <laughs> I tried. คือเมื่อกี้เหมือนขอได้ แตกสักทีเดียวแบบบึ้ม แล้วกูก็แตกไปพร้อมมันนะครับ จริงๆห้องบนเนี่ยเราต้องเล่นตัวขุดว่ะ
เล่นได้นะเล่นให้ได้
Anka, watch out.
อย่า เฮ้ย เฮ้ยมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอันนี้ไม่ใช่เหรอ เขาเรียกว่าอะไร ผมรัดแล้วนะ มันเป็นโล่ให้กันนะ
Okay, left that one.
สวยเลย
Something. Nice, this Tachanka dead. Clash, Clash, okay.
ไม่ได้ on second floor.
I'm reloading, I'm reloading.
Okay, just chill.
ผมไก่ไปฆ่าทันชิก้าเท่าไหร่ One second floor is bandit on lobby now.
Clash is slow.
ขวาขวาเป็นแคท
โอ้
Can you planting?
สุดกู
Yeah.
Piano, piano, piano. In. Nice. Nice.
Clash.
Nice. Nice. ขอบคุณคุณพอดีเกมมิ่งนะครับ ที่สมัครสมาชิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ member กับบ้านเดือนแรกนะครับยินดีต้อนรับนะ ไม่ได้เฉย ถ้าโดนนี่กูฮาเลยนะไม่ใช่ <laughs> ฟันพื้นแบบกอลลี่แบบ ได้ปะได้ปะ กระสุนปืนสั้นจะโอ๊ย
Open spiral, he went down, he went down.
Yeah. On me, on me, on me. On the connector. It's knock, it's knock, knock, knock.
หน้าต่าง คู่ตัว
Knock inside now, bro.
ไม่ตาย
Nice. Knock อยู่ใน site. <laughs> Dude, can you help me, please?
น้องตาย โหเข้าซ้ายเรียบเลยสัตว์มันยัดหมดเลย
IQ on me. <laughs> Nice. Thank you.
connector ตัวหนึ่ง connector ตัวหนึ่งอะไรปะเออามารุอา
Wait.
มารุ
Careful Visa S.
ลูกซองนะอามารุ
Spiral one.
Last spiral. Spiral, spiral.
เอาไปรอบ
Dead. Still on spiral.
Still there?
He's proning. Still there, still there. Wait.
Okay.
Looking at you.
Oh, he's oh, I thought he's top.
Still spiral.
Drone.
Still.
นี่แน่ <laughs> คือปีนทุยปืนอีล่าคือมันโคตรสายเลยนะทุกคน อยู่ดี stream หลุดเฉยเลยงง มาละมาละ stream แบบฮุกควยจริงด้วย
อามารุ
บอกเลยว่ายิงไม่โดน
Outside the beach. The beaching, the beaching.
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่เห็น ใช่ใช่ชื่อ ชั้นสองโดนไล่ตัวนึง
What?
ตรงไหนเว้ย
วีซ่า
ไอเวลาวิจิวกดคิวแล้วมันพูดนี่มันได้ยินปะ
ไม่นะ
Person droning from outside.
ถ้าเราปิดก็ไม่
He's behind the car.
นะคะเด็กคะ
Yeah, on the right side, on the right side now.
โอเคโอเคโอเค
Yellow stairs, careful.
อ้าฮ่า
Let's fucking go. ขอบคุณมิกที่เป็นตัวล่อให้นะครับ
ไม่ต้องห่วงทุกอย่างอยู่ในแผน
ทุกอย่างอยู่ในแผน ภาษาเฮลเกือบ one tap อยู่แล้วกลายเป็นประมาณ5 tap นะครับเมื่อกี้ปึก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 อีล่า iron sight เอ้ย ขอร้องละวีจี iron sight อะนะครับ น่าจะ work เหมือนมีโดรนอยู่ใกล้ๆเราแหละ
ได้ตัวหนึ่ง
Yes!
Okay.
It's on piano, I think. Piano side.
ไว้
Oh my god.
<laughs> Nice try bro.
Ah, my bad, my bad. Sorry, sorry, sorry.
Just try, just try. อีล่า no scope จัดไปว่ะมาสักตา สักรอบดิ ใส่สีปืนสีแดงด้วยจะได้ร้อนแรง อย่า special อาจจะได้ไฮไลท์ก็ได้ ซื้อเกมจาก Steam แต่ skin Uplay ได้ไหมครับ ซื้อ skin Uplay ได้นะได้นะ
เกมมีดึงวาร์ปกลับมาที่เดิมด้วยเวย
Visa. Amaru's in. Center, I think.
โอ้ยเฮียมึงคอสองครั้งเลยวะลองมันรัดนะ
ฮะ
ไปเล่า ไปเล่าเปิด
Oh my god. ไหนวะ Inside bro.
อะไรวะ
Check it out on A side. I heard something there.
Look come here look come here
No one, no one. I have been หลอน
Come here look come here come here come here look look.
Where? Who are you?
I will hear you dude. เฮโร่ตัว
กูฟังให้ Oh, what's so nice.
ขอชิปปลายได้ป่ะตัวนี้
สวย Spiral Spiral on connector connector look on your left.
คนล็อกสุดเลยสัตว์
ขอบคุณโดเนทนะครับ คุณดอยคุง โชว์เอ็มบัตอีกแล้วเหรอ เริ่มนี้เล่นตัวอะไร Iron Sight ดีทุกคน IQ Iron Sight ไหม ลองไหม <laughs> ลองดิ แย่แค่ IQ Iron Sight ไป My god. With you on visa now?
ก๊อปปี้ปะก๊อปปี้ปะมันมีขึ้น เล่นบนใช่ไหมเนี่ย
ไม่บ่น พี่คิวไปไหนแล้ววะ
Still on Visa.
ไม่พี่ผมตกเหลือแบบ140กว่า
skill จงกด skill
Oh, he's bottom side point. What the fuck?
เอ้าโดนปาดซ้าย
One yellow stairs.
ใช่แล้ว
โอ้สเลด อาจัดเพื่อน
Two mid. Smoke one HP.
ว่าเต็มสูบ
Nope. Nope, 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 nope.
What? What the hell is that?
Bug. Stupid bug, man. We can't kill the echo drone.
Okay. Fuck.
นี่แหละ
Fuck, I can't hear anything.
Unlucky, man. I know.
Fucking
It's a bug.
ได้สัตว์ โดนกูบ้าง <laughs> เชี่ยแม่ง มันบั๊กเกมนะครับ เพื่อนก็บอกอยู่ แก้ไม่ได้ด้วย แม่ง มันมีลูก กี่ลูกวะไอ้โคยิงบึ้ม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 เลยพ่อมึง
Yellow stairs in, up third floor. Amaru.
จงโผล่มา มีเกินว่ะ
It's Amaru. Droning, white.
ที่งี้ยิงของกูแตก สัตว์
Yellow stairs. One's third floor, connector. Long desk. Going spiral, spiral.
Yep. Watch my back.
อันนี้ตาขายนี่หว่า
แล้ว
Where are you? One going up
I am going spiral.
On the big garage.
Okay. I have a camera, I can watch. One spiral behind. Server behind.
I can.
อ้าวโดนล่อซื้อสัตว์สองตัวสองตัวนั่นแหละโซเฟียกับบัง มีบังพี่ซ้าย แล้วก็น้องรู้จัก ฝั่งรู้จัก
It's on white pen.
มาร์คให้นะเอาติ๊กวิ่งไปรถขาว
Planting, planting.
แอนอยู่อีกรอบหนึ่งพี่ยิงให้อีกรอบ
Off is off, it's not planting, not planting. Time, time. Nice, GG.
Let's go. <laughs> สัตว์ทีมมันเล่นไอโคแล้ว เขาเรียกว่าอะไรวะ โดนมันยิงไม่แตก แต่ผมเล่นไอโคโดนผมแตกสัตว์ ความยุติธรรม
บารางง 55+
เออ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 
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends.